ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ จะมาแยกนะครับ หนอนแมลงวันลายนะครับ จะแบ่งนะครับ แบ่งออกจาก กระบะที่ เพาะไว้นะครับ ตอนนี้ก็กระบะนี้นะครับครบ7วันแล้วนะครับ ก็จะแบ่งออกนะครับ แบ่งมาใส่ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าที่แบ่งเพราะว่ามันเยอะนะครับ มัน หนาแน่นนะครับ ก็เลยต้องแบ่งออกมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะความร้อนจะสะสมมากเกินไปนะครับ แล้วก็ จะแย่งอาหารกันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะแบ่งนะครับ แบ่งมาใส่2กระบะนี้ก่อนนะครับ ก็เป็น3กระบะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้า สมมติว่าหนอนขยายหนอนโตขึ้นนะครับ ถ้ามันแน่นนะครับ เดี๋ยวก็ต้องแบ่งออกอีกนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าหนอนเยอะแค่ไหนนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอตัวนะครับ แบ่งก่อนนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ